แดกยีราฟมาไงไอ้เหี้ยตัวสูงเหลือเกิน
ใช่
โอ้โห
ต้องแดกหมาว่ะ เฮียตอนนี้หามาปีกว่าแล้ว
เหรอแล้วมึงคิดว่ามันจะหาให้มึงไหม
อืม เดี๋ยวกูโทรไปถามหลังจากนี้ได้ไหม ข้าง
ทั้งหมด
<laughs>
ล่างไม่รวมโช้คก็น่าจะ
อ่า
อ่า
สักสองแสน ใช่ประมาณนะสองแสนนิด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเชี่ย
เสียงเสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
เออ เออ
รู้จักกระเป๋าป่ะ
ๆรู้จัก
เออก็แค่นั้นแหละ
แค่นี้เหรอ
ก็ใส่เอาเอานี่ลงสิเออใส่เข้าไปแล้วเอาสาย ใส่เข้าไปเออ
อืม อืม โอเค
ยังไม่ได้ใส่ โหลโหล สวัสดีผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รถบานปลายครับ
ทุกเทปแต่จริงๆอะรู้อยู่แล้วแหละ
วันนี้เป็นวันดี
มันดี
ฝนตกท่านผู้ชมเห็น
ฝนตก
ข้างหลังอยู่แล้วแล้วก็เพราะวันนี้คนเดือดๆจะมาออกรายการเราตามคำเรียกร้อง
ใช่ อืม
ตั้งแต่ไปขโมยรถ อาร์ สามสิบสอง เขาขับที่คลองห้า
อ่า
ตั้งแต่ไปขโมย Evo เขามาขับ
อ่า
Street Outlaw ก็เอารถเขาก็มาหลายคันเอาเซเว่นแต่แต่จะเอาเซเว่นสีฟ้าไปขับสามโลไม่ให้
โห เกรงใจเขา
มันไม่ยอม
ได้ขับสเปคเนอร์ได้ขับป่ะ
สเปคเนอร์ก็ได้ขับ
ได้ขับด้วย
อ่าได้ขับเขาหมดแล้วเขาก็ไม่เคยออกเทปท่านผู้ชมอาจจะได้ยินตอนเปิด
อ่า
speaker
อ่าฮะ
แล้วด่ากันแล้วท่านผู้ชมก็ได้ยินวันนี้ครับเป็นฤกษ์งามยามดีเขา
อ่า ครั้งแรก
เขายอมแล้วหลังจากที่เขาออกอยู่สื่อเดียว
เฮ้ย ใช่
คือช่องของแม็กโฮเอ็มคนเดียวเท่านั้น
ใช่
วันนี้เราไปดึงเขาออกจากเตียง วันนี้เขาอดนอนมา
เพื่อมาอยู่งานเราเลย
เวลานี้ไม่ใช่เวลาตื่นเขาเขาจะตื่นทำการแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป
เอาเหรอ อ๋อ
วันนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับผู้นำทีมงานครับ
ครับ
คุณสุลต่านตูนครับสวัสดีครับพี่ตูนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับครับออกรายการ
ที่ที่พูดมานี่มึงพูดถึงกูเหรอ
เด็กดูเยอะเอาบุหรี่เก็บก่อนนะฮะเออเด็กยีราฟมาไงไอ้เหี้ยตัวสูงเหลือเกิน
ใช่
โอ้โห
ต้องแดกหมาว่ะ เฮีย
เฮ้ย
กูบอกว่าอย่าเอามันมา
เออใครแฟนคลับเรียกร้อง
แฟนคลับเรียกร้องแบบ
เดี๋ยวมีท้าเปิดด้วยไง
สวัสดีครับ
เอาต้องทำท่าเปิด
เออ
ไม่ทำ เปิดมึงได้ป่ะ
เขา
ต้อง
ถ้า
บอกว่าเขาไม่
ต้อง
เปิดอ่ะ
เขาบอกเขาไม่ทำ
ทำท่าเปิด อ่ะยืนเฉยๆไม่ต้องทำอ่ะยืนยืนยืนตรงกลางเฉยพร้อมนะ
อ่ะอยู่เฉยๆเฉยเฉยเออเออ
มึงก็ดูเผื่อ
ดู
เอาทำตาแทน
อ่ะทำตาก็ได้
ทำตาอ่ะทำอย่างงี้ รถอ่าอ่าอ่าโอเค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 พร้อมแล้วก็คุณผู้ชมเข้าสู่รายการรถบานปลาย
เอาหัวเอาหัวอ่ะ รถบานไป
แม่งปัญญาอ่อนนี้หมายกูไม่รู้ไอ้เหี้ยที่เขาคิด
แล้วท่านี้มันเกี่ยวกับรถบ้านปลายตรงไหนวะ เหมือนแปลงร่างอะไรเงี้ย
เออเหมือนแปลงร่างเหมือนแปลงร่าง
เออไม่คิดว่าให้มีกิมมิคเออ
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ใต้คอมเมนต์
ว่า
เขาส่งมาเยอะมาก
อืม
บอกอยากให้ไปดูพี่ตูนอยากให้ไปขโมยรถพี่ตูนมาเยอะแล้ว
อ่า ใช่
อืม
ทำไมพี่ตูนถึงออกช่องพี่แม็กอย่างเดียวไม่ออกช่องพี่โก้ไหนบอกเป็นเพื่อนสนิทกัน
มึงโม้ป่ะโก้
ไม่คบกันแล้วเหรอจริงๆก็ไม่อยากคบอะไรเท่าไหร่
เออ
ก็เหมือนกันเลยอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันที่ความคิดตรงกัน
อ๋อ กูบอกแล้วคบกันมากี่ปีแล้วอ่ะผมเป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะ
ต้องยี่สิบมั้ง
ได้น่าจะยี่สิบได้
ยี่สิบ
เออยี่สิบ
แล้วใครกวนตีนเหมือนกันในนี้
กูไม่เคยกวนตีนเลยมีแต่มันนี่แหละ
นี่ ไอ้พูดใหม่
เออเหรอ
อยู่ต่อหน้าคนเยอะๆจะกวนตีนอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
ถ้าโทรมาคุยกันสองคนนะ
อ่า
ต้องโทรมาร้องไห้ทุกรอบ
เฮ้ยจริงเหรอเอาอีกแล้ว
ใช่
ใช่มันก็โทรมาร้องไห้
โทรร้องไห้ทุกรอบ
เอาเหรอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ละ เอาเด็กมึงลองยกดิ
อ้าวไม่เป็นไรเจ็บเจ็บคู่
เออ
เอาเด็ก
เอามึง
เออ
ของกูนะ
เขี่ยได้เชษ
เออกูอยากรู้
ของกูน่าจะ
มึงก็เจ็บด้วยอ้าว
ของกูน่าจะน่าจะเคลียร์ได้อยู่แต่ของมึงก็หนักเลยอ่ะ
เออกูไม่หนัก
ใช่
เออ
มีอยู่
ปีละครั้งคัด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 ไอสาสายตาเอาจริงด้วยไอ้เหี้ย
เอา คนละหมัดอ่ะ
มันเป็นอดีตอ่ะคุณอยากถามอะไรอ่ะคุณจะถามเรื่องอะไร
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี
ใช่ ก็เล่ยชวนกูไป
อ่า
ตลกไม่เล่นกันถึงตาย
โอเคโอเค
อ่ะเจ็บที่กู
พูดเล่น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 พูด
เจ็บที่กู
อ่ะ
เล่นไปดูสาวเฉย
ไปดูสาวที่หอการค้า
ไปดูสาวไปดูสาวไป
ไปดูสาวเฉย
อ่า
ไอ้นี่เขาอยู่ สามโคกอยู่แถวอยุธยาเขาก็เหงาเหงาก็จะโทรหาผมแล้วก็ไปขับรถเล่นกันแต่ประเด็นคือขับรถเล่นทุกรอบเนี่ยที่มันชวนเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
น้ำมันติดอีตลอด
น้ำมันเนี่ยมันต้องเติมใหม่สดเสมอเข้าใจปะ
ไม่ใช่ขนมปัง
มันเป็นสโลแกนของกูไงเข้าใจปะ
คือน้ำมันติดแดงตลอด
ไม่กูอ่ะชวนเขาแค่ครั้งแรกครั้งเดียวหลังจากนั้นโทรหาทุกวันไม่ไปอีกหรอไม่ไปอีกหรอ
ติดใจ
เออ
ใช่
เออติดใจ
ก็ไปกันก็ไปแล้วก็
วันไหนไปอีกอะไรเงี้ย
ไปแล้วก็ไปจอดรถแถวหอการค้าแล้วก็นั่งสองคน
เออ นะฮะ มีอะไรดีวะ
มันมาส่งกูถึงบ้านแล้วมันก็จากบ้านมารับกูที่แดงแล้วนะ
เออ อ่า
ไปหอการค้ากินข้าวผัดกับกูส่งบ้าน
อืม
แล้วมันก็ขับกลับอยุธยา
อืม
หมดพอดี
มึงรู้ได้ไง
กูรู้ว่ามึงบอก
อ๋อโอเค กูเติมอยู่แวะเติมสี่สิบบาท
เมื่อก่อนน้ำมันถูกไหม
เออ
เมื่อก่อนน้ำมันถูกเมื่อก่อนน้ำมันถูกยี่สิบปีอยู่กันมา
โอ้โหสุด
ใช่
เออชีวิตคนเรา
ยอด
จะบอกน้องๆว่าจากที่แบบเมื่อก่อนขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ่า
มึงไม่เคยขับหรอมอไซค์เขาขับกันทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เคยกูไม่ขับคอกูไม่ดีขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโน่หรืออะไรวะหรือมิโอวะ
อ่า
ไม่มีตังค์
อืม
ช่วงวัยรุ่น
ช่วงวัยรุ่น
ใช่
อ่าแล้วก็ผ่านกันไปวันนี้รถบานปลายครับเรียกร้องกันมาพี่ตูนบอกว่าคันที่เสร็จคันแรกของพี่ตูนก็คือคันนี้คันอื่นยังไม่เรียบร้อยก็คือคันนี้เป็น
สมัยหนึ่ง Evo
Evo อะไรวะ
มีว่าแปดมา
Evo แปดพาไปดูพาไปดูพาไปดู
ไปไปดู Evo แปด MR
ทำไมคุณถึงขับ Evo แปดวะ
เออ
ชอบอ่ะ คือ
ชอบ สี่ จี หกสาม
ไม่ตอนแรกเลยอ่ะคือมี Evo สาม
อ่า
ซึ่งมันก็นานมากแล้ว
อ่า
สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวแบตหมด
ก็เลยคิดว่า อยากอยากได้แบบให้มันครบทุก gen อ่ะ gen ละคันเรียกว่าเป็น gen แบบ E-car หนึ่งคัน
อ่าอีกคันหนึ่งคัน
อ่า
ท้ายเบนซ์หนึ่งคันซีเดียหนึ่งคันอย่างเงี้ยเออก็
ให้ไปคันหนึ่ง อ่า
อ๋อ
คิดว่าถ้าอยากจะเก็บก็อยากให้มีแบบ
ครบเจน
อ่าใช่
อ
ครบ
ประมาณนั้น
ืม
generation แล้วถ้าแท้ได้ก็จะแท้ที่
ใช่
อ่าฮะ
ที่เคยคุยกับเขา
อ่า
ใช่
ที่เคยคุยกับเขาแต่เมื่อก่อนย้อนไปหน่อย พี่ตูนอะไรนะไอดอนไลท์อะไรนะ
สี่ จี หกสาม
คุณไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกตอนนั้นมันมันไปอย่างนั้นไงไอ้
คุณขับรถอะไรนะ
Lancer
ไว้วางเครื่องไว้
เอส อาร์
เออ
วาง เอสอาร์
ใช่
ถ้าใครทันหนังสือเทคนิคแต่งรถหรือ automobile ใช่ไหมที่คุณลงอ่ามันจะมีเนี่ยคันนี้แล้ว
Automobile
อืม
เขียนว่า I don't like สี่ จี หก สาม
อันนั้นต้องมีประมาณสักยี่สิบห้าปีอ่ะ
อ่า
อ่า
โอ้โห
ใช่
มิตซูแต่วางเครื่อง
เอส อาร์
เอสอาร์
อ่าอ๋อก็เลยติดสติ๊กเกอร์ไอดอลไลท์สี่หกสาม
อ่ารถน้องเขารถ
ใช่
อ่าฮะ
น้องเขาก็เหมือนรถเขาแหละเออแล้วคุณมีรถอะไรอีกมาก่อน
อ่า
อีสามสิบ
รถซิ่ง อี สามสิบ
อีสามสิบ
นี่เขารุ่นก่อนผมนะโปรสตีท
สี่ประตูหรือสองประตู
สองประตูครับ
สองประตู
จริงๆพี่โตอายุเยอะกว่าผมแกกว่ากู
ใช่
เออ
เออ
น่าจะอายุเท่าพี่เชษฐ์อะ
เออมึงก็ไม่เคยเคารพกูเหมือนกัน
แต่กู
ใช่
แต่ยังนี่ยังเรียกพี่บ้างอะ
เออ
ไอเนี่ยเขาโชว์แบบความไม่มีสัมมาคารวะแล้วเอามาโชว์ไอ้เหี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่เด็กเปรตไง
ใช่
อ่ะ
ภูมิใจแหละ
คันนี้เริ่มมาจากพี่ตูนโทรหาผมแล้วบอกว่าอยากได้
อืม
Evo แท้
ใช่
ไปเจอที่ไหนมา
อ้วนรถซิ่ง
อ้วนเลย
ปวดรถ
ไปเถอะไม่อยากคุย
อ้าวมึงถามไอ้เหี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบมัน
อ๋อก็เรื่องของมึงอันนั้นเรื่องของมึงเขาโพสต์แล้วเจอพอดีมันก็เป็น
ไม่ชอบมันมัน อ๋อ
เออ
แบบสภาพแบบเก่าเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อื
คือมาตอนแรก
ม
ก็เลยซื้อเข้ามา
ก็คือยังไม่ได้สภาพนี้
คือตอนนี้ซื้อตั้งแต่ซื้อมาก็สองปีกว่าแล้ว
อืม
กว่าจะเป็นสภาพเนี้ยเพิ่งออกจากอู่มาเมื่อวานยังยังยังไม่เสร็จขาดเบาะกับเบรกอยู่
คันนี้สองปีซื้อรถซิ่งมารถแท้นะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ครับรหัสตัวถัง ซี ที เก้า เอ
ใช่
อืม
คันนี้เป็นแท้แท้แปดเลยหรือว่าแท้เจ็ด
แปด
แท้แปดเลยแต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ นะ
เอ็ม อาร์ แต่ก็ย้ายย้ายของ
ใช่
อ่า
เป็น เอ็มอาร์
ใช่ทำเป็นเอ็ม อาร์ ใช่
ราคารถแท้
ล้านสามประมาณ
ล้าน
ประมาณล้านสาม
หนึ่งล้านสามแสนบาท
ใช่
เริ่มมาที่ข้างหน้าก่อน
อ่า
อ่า
คุณเปลี่ยนอะไรกันบ้างข้างหน้าอ่าอ่าด้าน
ก็เปลี่ยน
ข้างหน้า
หน้าด้านหน้า
หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
หมดเลย
ใช่
คือเบิกใหม่หมดเลย
ใช่ช่วงล่างทุกอย่างเลย
ไม่หมายถึง part ก่อนดิไฟหน้าเบิกใหม่ป่ะ
พัด
เบิกใหม่หน้าหลังเบิกใหม่น่าจะแสนกว่าบาท
เท่าไหร่
ไฟหน้าเนี่ยแสนกว่าบาท
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หน้าหลังหน้าหลัง
เชี่ย
ราคานี้ราคานี้
หน้าหลัง
โอ้ย
ราคานี้ราคานี้ราคานี้ไฟหน้าแพงอีโว
โหแพง
ใช่
ก็ที่ผมขับแวนนะผมขายไปเพราะไฟหน้ามันแพงมาก
จริง เออแต่ของตัวของคุณก็แพงแล้วนะโอ้โหนี่แพง
ไฟหน้าแพง กันชนเปลี่ยนใหม่ไหม
กันชน
กันชนเดิมเปลี่ยนแต่ลิ้นมั้ง
เปลี่ยนแต่ลิ้นหน้า
ใช่
ลิ้นหน้าที่โดนมากี่บาทฮะ
น่าจะสองหมื่นกว่าบาท
เป็นลิ้นหน้าของ
ไม่รู้ว่ามันคล้ายๆ Ralliart แต่ไม่ใช่ Ralliart นะก็กดใน Yahoo มา
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เราก็ไม่ชัวร์ว่าอะไร
อ่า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 
ก็เป็นทรง Ralliart
ไอ concept คันก่อนเนี่ย Evo หก จะเป็นไมล์นึกออกไหม
อ่า
อืม
แต่คันนี้อยากให้เป็น Ralliart
ทั้งคัน
ใช่ก็ search ใน Yahoo ก็คือแบบ Evo แปด เอ็ม อาร์ Ralliart
อืม
อะไรที่เป็น Ralliart ก็ค่อยๆหาตังเก็บมาทีละชิ้นที่เห็นก็ก็กด
ต้องใหม่ไหมสำหรับคุณต้องห้าม
ใหม่ใหม่
เหมือนเหมือนพี่เบียร์
ถ้ามีถ้ามีใหม่
เออ
อ่า
อ่าถ้ามีใหม่ถ้าหาได้ก็เอาใหม่
แต่ถ้ามือสองต้องสวย
ใช่
ไม่สวยก็ไม่เอา
อืม
ใช่
อืมนะ
ฝากระโปรงเปลี่ยนป่ะ
ฝาโปรงน่าจะอันเดิมเปลี่ยนแต่พวก
เปลี่ยนในขณะนี้
อ่าพวกเนี้ยใช่
เป็นของ Ralliart
เดี๋ยวรูปพี่ตูนน่าจะมีใน
ใช่
Facebook ป่ะเออรูปเพราะว่าตอนนี้ตอนที่ทำหรือครั้งแรกทำที่บิ๊กใช่ไหม
มีมีมี ใช่
โอ้โหอร่อยแม่งกองท่วมหลังคารถเลยอ่ะ
อือหือ
มาดูด้านข้าง
เรือนข้าง
ล้อ
ล้อ Ralliart
ล้อ Ralliart นี่ที่ผมเคยบอกเห็นป่ะมันจะเหมือน Nismo
อ่าใช่
ใช่
แต่มันจะไม่มีรูถ้า Nismo มันจะเป็นสิบรู
อืม
อืม
แต่ถ้า Ralliart มันจะเป็นรูเล็กๆอย่างนั้นนะเห็นป่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่า
อันนี้กูว่าเพิ่งรู้กูว่าเพิ่งรู้ฟังด้วย
จุดสังเกต
เค
เนี่ยมันจะรู้ได้งั้น
อ่า
อือ
อ่าแล้วฝาปิดเนี่ยจะมีอันนี้คือครบ อ่าอันนี้คือครบ
อ๋อ เท่าไหร่ครับล้ออะไรที่อาร์ต
ประมูลมาน่าจะประมาณแสนหลักหมื่น
ก็แสนหนึ่ง
ประมาณ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งอ่าติ๊กเกอร์แต่พ่นแลกเกอร์ทับ
เอามาเก็บสีใหม่
น็อตร้อยอะไรลี่อาร์ตอีกเหรอ
ใช่
แพงไหมน็อตล้อ
ไม่กี่พันมั้งครับ
Ralliart เอ้ย
เนี่ยครบเลยนะ
เออแต่สีนี้สวย
มันจะไปสเปคแปดครึ่งมั้ง
น่าจะประมาณนั้น
อ่าแปดครึ่งออฟออฟสามสิบ
อืม
มันจะหุบๆหน่อยอ่ะ
อ่า
อืม
ยาง
อ่านเอาเลย
กี่บาทกูรู้ว่าบิดโตน
สองหมื่นกว่าบาทมั้ง
เออ
ศูนย์ศูนย์สี่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทเส้นละตกประมาณห้าพันบาท
สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท
เออ
เอาเนี่ยเข้าสู่อะไรที่มันแพงแบบแบบไม่รู้สาเหตุแล้ว
อ่า
กระจกข้าง
กระจกข้างนี่
เอาจริงว่าไอ้เหี้ยตอนทำคันนี้เหมือนแบบดวงซวยอ่ะเป็นช่วงที่แม่งพีคแพงทุกอย่างเลย
เออยังไงยังไง เพราะใครวะ
กูไม่รู้
เออ
แต่ที่รู้แม่งแพงทุกอย่างเลยอะไรที่เป็น
อ่า
อ่า
ของ Evo ตอนนั้นนะนะน่าจะห้าหมื่นห้าหกหมื่นประมาณนี้
อ่า ห้าหมื่นห้าหกหมื่น
ใช่
ไม่แล้วมันไม่ใช่คาร์บอนแท้มันคือลายคาร์บอนใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่คาร์บอนแท้มันคือลายใช่
มันเป็นลายจริงๆมันมีสองรุ่นมันเป็นรุ่นที่เป็นดำ
อ่า
ใช่ด้านด้าน
อ่าดำด้านเลยกับรุ่นที่เป็นหุ้มคาร์บอน
อ่าฮะ อ่าราคาเท่ากันไหม
ใช่ พอๆกัน
ผมว่าพอกันแหละเพราะว่า
ไอ้นั้นตอนได้มามันก็ถลอกบอกเบิกอยู่นี่เอาไปเก็บใหม่เอาไปจุ่มเอา
เชี่ยห้าหมื่น กระจกข้าง
เชี่ย อ่าด้านหลังก็เดิม
อ่าเดิม
เดี๋ยวไปดู
หางหลังเปลี่ยนไหม
เออ
หางหลังเปลี่ยนมีจริงๆมีไอ้นี่
เปลี่ยนใช่ไหม
Ralliart แต่ว่าเดอะเฟิร์สขับไปทำหลุดไอ้สัตว์เหลือ
ใคร งาน
เอามาส่งกูเหลืออยู่ครึ่งอันไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้คุณเคยเล่าให้ฟังอยู่
กูจำได้
ก็เลยต้องเอาออก
งาน
เออ
ไป
Ralliart
เออ
ที่เรา เอ็ก โอ เราเชิญรถเข้าไป
มึงอะเป็นคนมาทักว่าทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้วะเอา
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วเราไปถ่ายคันนี้แล้วเราก็บอกเฟิร์สไหนลูกพี่มึงไม่คุยมึงคุยหน่อยผมทำนี่ทำนั่นทำนี่แล้วกูเดินมาข้างหลังบอกเฟิร์สหายไปไหนวะ
เออ เออว่ะ
เออวะพี่
นั่นน่ะดิ ถึงตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย
โอ้โห
มันมีแต่ของที่มันไม่ใช่ Ralliart อะแต่ทรงเหมือนกันก็เลยไม่ได้ซื้อ
อ่าของของอ่าอ่า
เขาเรียกว่า shark fin ป่ะ
เออ shark fin
ประมาณนั้น
ที่มันเป็นอ่า
ถ้ามีเท่าไหร่วะ
มันเป็นคีบๆอะหมื่นกว่าบาทสองหมื่นตอนที่ได้มานะตอนนี้ไม่มี
แต่ไม่มีของ
โอ้โห
ตอนนั้นที่สั่งมามันจะได้แบบเกวัต
ใครมีบอกหน่อย
Ralliart ที่ที่ปิดกระจกมองหลัง Ralliart แล้วก็อันเนี้ยกับพรมได้มาจากของใหม่จากช็อปที่ฮ่องกงแม่งมีชุดสุดท้ายแล้วทักไปอีกที
อืม
แล้วไอ้เฟิร์สก็ไปแล้วไอ้เฟิร์สก็พาธุดงค์ออกไปเลย
ก็คือไม่มีแล้ว ทุดงไปเลย
ที่
ใช่ตอนนี้หามาปีกว่าละ
เหรอแล้วมึงคิดว่ามันจะหาให้มึงไหม
อืม เดี๋ยวกูโทรไปถามหลังจากนี้ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยใครมีทักมาหน่อยเออใครมีใครมี
เออใครใครมีใครมี
ใช่
ใครมีทักมาหน่อยคอมเมนต์ได้
คอมเมนต์มาหน่อยข้างล่าง
อยากได้อยากได้
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะผมจำ
เออ
ใช่ใช่โลโก้เปลี่ยนใหม่
ได้ พวกนี้เปลี่ยนใหม่หมด
เอาทำไมของเดิมเป็นสีไงสี
ของเดิม
มันก็ดำเหมือนกัน
ดำ
อ่าแต่ไม่มี เอ็ม อาร์ ไง
ไม่มี เอ็ม
อ๋
อาร์
ใช่
อ
ไม่มี เอ็ม อาร์ ไฟท้ายกับไฟหน้ารวมกันมา
รวมกันมา
ใช่
อากันชนจากตอนที่ซื้ออ้วนมา
ใช่
อ่าฮะของเดิม
ถ้อยเสียโคตรใหม่เลยอะ
ท่อไอเสียโตเม่ตรงรุ่น
ใหม่ใหม่เลย
โอเม่
เบิกใหม่ใช่สี่หมื่นกว่ามั้ง
สี่หมื่นกว่า
ทั้งเส้น
ทั้งเส้น
ใช่น่าจะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งอ๋อครึ่งครึ่งหลัง
อืม
ใช่
เป็นไทเท
ครึ่งหลัง
ใช่
ราคาเอาเรื่องนะเพราะว่ามันครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่แต่จะบอกท่านผู้ชมว่าเฮ้ยไม่ดูแล้วพี่ตูนมารอบนอกไม่เห็นบานปลายเหมือนคันอื่นเลยก็อีโวมันต้องท่านี้แหละ
อืม
ใช่
มันมีแค่นี้คือถ้าไม่เดิม
เออ
ใช่
ก็วาลิส
ก็ชุดแต่งอลังการเลยอืม
ก็มีแค่นั้นเว้ยแต่ส่วนใหญ่ Evo บนโลกใบนี้แม่งก็จะท่า
อืม
ท่านี้หมดคลิป original หมด
แต่จริงๆไอ้รายละเอียดอะอย่างอื่นมันจะเป็นพวกค้ำพวกโช้ค
ใช่ใช่
อ่า
ปีกนก
ใช่
อ่า
อะไรพวกเนี้ยคือ
อ่า
อันนี้เรา
ใหม่หมดใช่
เรายังไม่ได้ถามไงเพราะว่าช่วงล่างแล้วฮะนี่
คราวนี้มาดูพวกนี้ เบิกใหม่หมดไหมคิ้วขอบยาง
ใหม่หมดครับ ใหม่หมด
รอบคันเลยปะ
รอบคันเท่าไหร่ตูน
ไม่จำไม่ได้อ่ะหลักหมื่นแหละ
ก็ถือว่ายังไม่แพงอยู่แพงไหมถ้าหลักหมื่น
มันไม่แพงถามแพงไหม
ไม่แพงไม่แพง
ถามว่าแพงไหม
ไม่แต่ว่าตอนเบิกอ่ะมันมีของ ของเขาเรียกว่าอะไรซีเดียหรือของ Evo ไง
ซีเดีย นี่
มาใส่ด้วยกันได้
พอเป็น Evo มันก็แพงกว่า
มันจะมีสลับกันเว้ยบางอย่างของ
ประมาณนึง
Evo ใช้กับซีเดียได้แ
ใช่
อืม
ต่บางอย่างของ Evo
แม่งคนละสีอะไรอย่างเงี้ย
คนละสี
อ๋
อืม
อันนี้อาจจะดำปี
อ อ่า
สมมุติที่ต่างนะ
มันอาจจะเทาอะไรเงี้ย
อันนี้อาจจะดำทำนิดนึงอ่อนกว่านี้นิดนึง
อืม
อ่า
กระดูกงูซีเดียจะเทา Evo จะดำแ
อ่า
ประมาณนั้น
ต่แต่ขอบเนี้ยใช้กันได้ถ้าผมจะไม่ผิดขอบประตูจะใช้กันได้
อ่า อ๋อ
ขอบประตูจะใช้กันได้ซึ่งบางอย่างมันก็ถูกถูกก็คือหลักร้อยเลย
อืม อืมอืมอืม
ใช่
แต่ถ้าแพงก็หลักหมื่นเลย
ใช่
อืม
อ่า
ก็ถือว่าขอบยางก็อยู่ในหลักหมื่น
ใช่ใช่
สองสามหมื่นได้ไหม
นี่ก็เบิกใหม่
ใช่
เบิกใหม่อะกันศาสตร์นะ
เออเบิกใหม่นี่ก็ต้องมามาแปดพัน
ประมาณนั้นห้าหกพัน
เออห้าพันคิวรีดน้ำนี่เบิกใหม่
โอ้โหนี่ใหม่
อืม
เบสไอพวก
หมดเลยนะ
cosmetic พวกนี้ถึงแสนไหม พวกอ่าคิ้ว
รวมพวกคิ้วอะไรพวกนั้นน่า
คิ้ว
น่าจะถึงมันแพงไอเนี่ยสองเส้น
เออสองเส้นนี้แพง
เนี่ยที่แพงที่เหลือก็ ไม่เท่าไหร่
มึงให้บิ๊กยาซิลิโคนยัง
ไม่รู้อ่ะ น่าจะยาแล้วมั้ง
ต้องยานะ
เดี๋ยวหายเหรอ
บินแน่
ผมมึงเคยบินไปแล้วใช่ไหม
บินแล้วสองร้อยบินเลยมันเป็นจุดอ่อนของ Evo
อืม
อืม
เทคเกียร์สามสับสี่
เขาอาจจะออกแบบมาเพื่อลดน้ำหนักตอนความเร็วสูงก็ได้
ไปเลย อาจจะเป็น separate ถ้าถ้าเขาวิ่งสองร้อยเจ็ดสิบหางหลังจะหลุดไปด้วย
ใช่ อ่า
เออ
แล้ววิ่งสามร้อยอ่ะคนขับออกไปเลย
ก็จะ ใช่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 
ไอ้เหี้ย แม่งดีดตัวเอง <laughs> ออโต้ออ
ใช่
ใช่
โต้
เอาง่ายๆคันนี้คือทำสีใหม่ปิ้งกระดองช่วงล่างก่อนจะดูภายในช่วงล่างใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลย
powder coat ไหมยิงทรายไหม
ไม่เบิกใหม่ก็คือใหม่เลย
โอ้โห
มิซู
ก็เบิกของ Evo ให้บิ๊กเบิกให้ก็ทุกชิ้นที่มี
แขน arm
หมด ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวนะทุกชิ้นที่มีหมด
ใช่
หมายความว่า list เข้าไปใน Evo แปด
อะไรที่เบิกได้
ที่เป็นช่วงล่างทั้งหมด
บางอย่างต้องสั่งทำด้วยก็รอนานหน่อย
ก็จิ้มมาหมดเลย
อืม
ใช่
หมดไปเท่าไหร่วะไอ้ข้างล่างทั้งหมด
ช่วงล่างไม่รวมโช้คก็น่าจะ
เออ
อ่า
สักสองแสน ใช่ประมาณนะสองแสนนิดๆประมาณนี้
แล้วโช้คยี่ห้อ
โอลิน
โอ้โห
ที เอฟ วี
เบิกใหม่โอ้โห
เบิกใหม่
เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นมั้ยหกหมื่นกว่าบาท
ทำไมถูกยังอ่ะ
เอ้ยทำไมถูกอ่ะ
จำไม่ได้อะประมาณนี้แหละ
ต้องมีแสน
มันเป็นแสน ดี เอฟวี
ไม่รู้อะประมาณนี้แหละ
โอ้ยดีวีต้องมี
หกหมื่นไอ้เฟิร์สตูดไอ้เฮียเฟิร์สเอายี่ห้ออื่นมาติดติ๊กเกอร์โอลินเปล่า
เดี๋ยวกูดูก่อน
มึงก้มดูก่อน
<laughs> ดูว่าโอ
ดี เอฟ วี มันต้องแสนไอ้
โอโอเล้งเปล่า
ไอ้ตูนโอเล้งหรือเปล่าโอลินหรือโอเลี้ยงเฮีย
เฮ้ยโอลิน โอลินโอลินต้องแสน
โอลิน
ต้องแสนนะเบิร์ใหม่เป็นแสนแสนตู
ก็ก็อาจจะ
ต้องมีประมาณแสน
นต้องมี
ก็อาจจะ
สองแสนสาม
แสนอ่า
ก็อาจจะอาจจะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นจำ
เออหกหมื่นไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
อ่ามาดูภายใน
อืมคือตอนซื้อมามันเป็นแปดนึกออกไหมมันไม่เหมือนกันเท่ากับว่าเบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูพรมเปลี่ยนใหม่หมด
อ่า
อืม
ครอบคอนโซลฝั่งข้างบนเปลี่ยนใหม่ส่วน
อ่า
อืม
accessory คอนโซลเป็น Ralliart ทั้งหมด รวมคอนโซลกลางด้วย
ชิ้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็หลายหมื่น
หลายหมื่นอยู่
อ่าต้องมีสามหมื่น
น่าจะได้นะ
อ่าสามสี่หมื่น
สามหมื่นอ่ะ
สามสี่หมื่นไม Ralliart
เออ
ใช่สามสหาย
ต่อ
Ralliart
ไม Ralliart อันนี้
สาม
ซื้อมาเท่าไหร่วะหรือติดรถมา
ซื้อมา
ซื้อมาเท่าไหร่
รวมตรงกลางน่าจะหกเจ็ดหมื่น
รวมไอ้สามสหายนั่นด้วย
ใช่
แล้วตูรู้ไหม วันนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
จะแสนแล้วนะ
ใช่หรอ
เนี่ย
มาอย่างเดียวนะ
เนี่ยจะแสนแล้วนะ
ใช่มันก็น่าจะขึ้นอยู่แหละแม่งหายากตอนนั้นอะ
จะแสนแล้วนะ สามสหายก็ขึ้นชิบหายไปวอน
ขอแบ่ง เพียวมา
อ่าเพียดูอิด
อ๋อเกียร์ดีด
ใช่
หัวเกียร์หัวเกียร์แพงไหมครับหัว
หัวเกียร์สีแดงก็หายากสุด
หายากสุด
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
มันจะมีขาวยูริเทน
อ่าฮะ
ที่ อี โว ผมใส่อยู่
เออผมเพิ่งเคยเห็นสีแดงอืม
ดำ ขาวกับดำนี่คือทั่วไป
อืม
ใช่
แดงคนจะไม่ซื้อ
เพราะอะไร
สมัยก่อนคือเซียวแดก
อ่ามันเด่นไป
เข้าใจคำว่าเข้าใจคำว่าขออนุญาตใช้ศัพท์แบบนี้ให้ผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนะครับ
เออ
อืม
ด้วยความจำนวนน้อย
อืม
อ่ามันก็เลยแพงใช่ใช่
แม่งก็แพงเลย เป็นหมื่น
ใช่
ที่
ขาวแม่งขายอยู่สามสี่พัน
โอ้โห
นี่เป็นหมื่น
ไอโก้พาไปซื้อ
ถุงเกียร์
เฮ้ยแพงจริง
มาไงที่บางนาเขามีอยู่อันหนึ่งพอดีตอนนั้นอะ
ใช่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 
อืม พวงมาลัยผมเห็นมีคำว่า Ralliart อยู่
จริงๆมีพวงมาลัยอีกอันหนึ่งที่เป็น สี่แชมป์
อ่า
มีสามแชมป์สี่แชมป์
อ่า
อ๋อที่มีโลโก้ติดอยู่ตรงพวงมาลัยป่ะ
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าพอเอามาประกบแล้วพวงมาลัยแบบนี้ Ralliart สวยกว่าก็เลย ซื้อที่ครอบ Ralliart มาใส่
โอ้
อีกกี่บาท
มันดูมันไม่กี่หมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
ที่ครอบ ที่ครอบอย่างเดียว
เออประมาณนั้นมั้งไม่แน่ใจนะประมาณนี้แหละ
เบาะเนี่ย เอ็ม อาร์
ใช่
เบาะคู่นี้เนี่ยสภาพ มือสองอะ
อืม
หนัง อ่ะถือว่าตีว่าตีว่ามีเปื่อยนิดหน่อย
อืม
ก็สตาร์ทกันที่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่น
น่าจะได้
แต่ถ้าสภาพนี้ ฟูแบบนี้
โอ้โหแทบ
ไม่ตายนะ
อืม
ขนไม่ตายนะ คู่นี้ก็ต้องมีเจ็ดแปดหมื่น
น่าจะประมาณนั้นใช่
second hand นะ
อือฮึ
เบิกใหม่ผมก็ถามราคา
ไอ้ที่หายากสุดคือข้างหลังมากกว่าข้างหลังเบิกอ่ะ
เบิกใหม่แสน
แพง
เบิกใหม่แสนกว่าคู่ละแสนกว่า
ใช่ เบิกข้างหลังไม่มีมีแต่ผ้า
แพงไหมครับผ้า
สองสามหมื่นประมาณนี้
โอ้โห
แต่หุ้มกับของเดิมนะ
อ่ะแต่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 เข้าใจตูนแล้วต้องบอกท่านผู้ชมว่าการทำรถแบบนี้ กูไม่ทำหรอก
คือนึกออกว่าตอนแรกอ่ะจะทำเป็น เอ็ม อาร์ พอมันเริ่มเป็น เอ็ม อาร์ แล้วนะข้างในที่เป็นแปดแม่งไม่ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ สักอย่างเลย
ปุ่มอะไรอ่ะ
โปรเทค
แล้วชอบบอกรถเดิมไม่ใช่รถเดิมแล้ว
โมเทค
ไม่เดิมไม่เดิมไม่เดิม
โมเทครหัสอะไร
เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์
โอ้โห
เมื่อกี้ไปถ่ายพี่เฮงมาเขาจำราคากล่องไม่ได้
ไปด่าพี่เฮงมา อ่า
อืมกูก็จำไม่ได้
สงสัยมันแพงจริงว่ะแม่งแบบแข่งกันจำไม่ได้เลยเกิน
เออ
ใช่
สองแสนป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
แต่รวม accessory น่าจะถึง
กล่องอย่างเดียวไม่รวมไม่เกี่ยวกับจอนะ
อืม
ใช่
แล้วจออย่างนี้เท่าไหร่ที่เคยใส่สามสองคนอะจอโมเทคอะ
สี่แสนมั้ง
จริงเหรอ
ไม่มันเป็นจอแล้วมีจอยสติ๊กมีอะไรเต็มไปหมดเลยที่เป็นเซตนั้นน่ะเราก็ไม่รู้อ่ะ
เฮีย
แล้วนี่คือ control อะไรบ้างอะ
เฮีย
ไม่รู้เลยกูยังไม่เคยกดเลย
<laughs>
anti-lag บอกปรับ boost ขึ้นปรับ boost ลง เปิดไฟสตาร์ทอ๋อสตาร์ทตรงนี้เหรอ
ไม่กูสตาร์ทกุญแจนะ
แต่คงก็ต่อ
เอาจริงดีกว่าไม่รู้ว่ามันต่อมาได้ครบหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเข้าใจไหม
<laughs>
อันนี้เราไม่รู้
แล้วถ้ากูลองกดได้ปะ
ได้ เสียงเงียบมากเลยว่ะ
ไฮบริดว่ะ
อ๋อไฮบริด
ไอ้
ไฮบริด
ไอ้เหี้ยเฟิร์สแม่งไม่ได้ต่อ
ก็ชัวร์อยู่แล้ว
มันใส่มาให้มึงแล้วก็เก็บตังค์มึงแล้วไม่ได้ต่อ
เออ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละน่าจะอย่างนั้นแหละไม่กูยังไม่ได้จ่ายตังค์มันด้วย
<laughs> เอาเหรอ
อ๋องั้นโอเคมันมัน
ใช่
เออ
อาจจะอย่างนั้นเฮ้ยแล้วเนี่ยนี่ก็ Ralliart
นี่ก็ Ralliart
ไหน
นี่ไม่กูไม่เคยเห็นเลยอันนี้ไม่เคยเห็นจริง
ใช่
เออว่ะ
ใช่อันนี้มันเป็นอันที่หลุดเหลืออยู่ที่กูบอกสั่งมาพร้อมกับไอ้ข้างหลังนั่นแหละ
อันนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
อันนี้แปลก
ใช่ก็กูก็ search เจอก็เอาหมดตอนนั้นนะ
ที่เป็นของ Ralliart ใช่ไหม
ใช่ใช่
เว็บที่ฮ่องกง
ใช่ฮ่องกง
ที่ อ่าที่ผมที่ผมคุยกับตูนนะครับอันนี้ฮ่องกงพรม Ralliart
อืมเฮ้ยผมแพงไหม
แป้นเบรก Ralliart
หมื่นกว่าบาทมั้ง
โอ้หมื่นกว่าบาท
เชี่ย
คือแต่ตูบอกว่าตอนนี้ก็ยังหาเบาะเป็น Ralliart อยู่ใช่ไหม
ไอ้พวกบันไดอะไรเนี่ยเบิกใหม่หมด
นี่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 
เออเบิกมาหมด
ใช่
scuff plate
แม่งใหม่จัดเลยอ่ะ
มันคือรถใหม่อ่ะ
ใช่ก็ restore อ่ะ
มันคือรถใหม่ restore แบบใหม่อ่ะใหม่อ่ะมาดู
ทีเด็ดอยู่ในนี้
ก็ไม่เด็ดเท่าไหร่นะไม่แรงมากประมาณหกร้อยกว่า
ห้องเครื่อง
Evo หกร้อยโคตรแรงเลยนะ
เออดิ
โอ้โห
โอ้โห
ทำอะไรบ้างเนี่ยสาธยายมาสิ
ต้องถามช่างก็ลูกก้าน
ลูกการชุดใหญ่
ฝาเต็ม
ฝาเต็ม
โบ position
อ่า
ก็แค่นี้แหละมั้ง
ขยายความจุปะ
ไม่ขยาย
สองพันเหมือนเดิม
ของมันอ่ะ
อ่าสองพันเหมือนเดิมเพิ่มความแกร่งโดยเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนก้าน
ให้มัน
ใช่
ข้อเดิม
เหนียว
เปลี่ยนแต่ก้าน
อ่าเปลี่ยนแต่ก้านชาร์ปอกชาร์ปก้านมีหมดก็เต็มอ่ะ
ใช่ใช่
ฝาเฝอเต็มหมดอ่าแต่ท่อดีเดิม
ใช่ ใช่
ท่อ Ralliart ด้วยนะจ๊ะ
ใช่
อันนี้มันมาทั้งชุดนะแต่มันใส่ไม่ได้เพราะว่าขนาดมันไม่เท่า
มันไม่เท่ากัน
โอ
ใช่
้
ทั้งชุดเกือบเหยียบแสนนะครับ
ท่อเนี้ยนะ
นี่ถือว่าแดงแล้วนะครับ
ใช่
จริงๆมันจะแดงจีเลยแต่อันนี้จะไปออก
อ่ะฮะ
เนี่ยแดงที่สุดที่หาได้แล้ว
ชมพู อ่านี่คือแดงถูก
อันที่เหลือแม่งออกเป็นชมพูหมดแล้วใช่
พอมันโดนความร้อนมันก็จะสีมันก็จะร่อนไปเรื่อย
ใช่
ใช่
หม้อน้ำโคโยแรส
นี่ไงค้ำอ่ะ
ของโมเทคขำ Ralliart ที่เบิกใหม่ป่ะ
หมื่นสองหมื่นประมาณนี้
จุกเลยนะจริงๆอ่ะถ้ามึงถ้ามึงคุมธีมแดงอ่ะมึงต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นแดงด้วย
โอ้แต่แม่งเข้าเลยนะ
เออ ไอเนี้ยซื้อมาก่อนไงพวกคัดโกดเนี่ย
เออ
เออมันได้แดงเหมือนกันหมดเครื่องยนต์คลัตช์
เออ
แล้วเฟืองท้าย อาร์ เอส ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อาร์ เอส แหละอ่าเท่าไหร่
หกเจ็ดแสน ประมาณ มันก็เบิก
หกเจ็ดแสน
แต่เทอร์
นี่ก็รวมรถสามล้านกว่าสี่ล้านแล้วนะ
ใช่
ไม่แต่จริงๆเทอร์โบอ่ะเครื่องเนี่ยมันใส่เทอร์โบได้มากกว่านี้เอาจริงๆที่คุยว่าแบบแปดเก้าร้อยได้อะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
เราอยากแค่แบบหกร้อยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยใส่เทอร์โบไซส์นี้
อ่าครับทุก เอ่อคือทำแบบ daily use
ใช่
สามปีขับครั้ง
อ่าประมาณนั้น
เดลิยู
เออ
ประมาณ
สสองปี
สามปี
นั้น
กับครั้ง
ขับครั้งหนึ่ง daily use สามปีขับครั้ง
ใช่
โอ้โห
หนึ่ง ผมถามตูนหน่อยตูนขับรถมาเยอะครับ
อืม
คำถามที่คนขับ Evo ชอบถามกัน
อืม
แล้วผมก็ตอบบ่อยมากเพิ่งตอบใน เอ็กซ์ โอ ไป รถทำกับรถแท้ขี่ต่างกันไหมไม่เอาความแรงนะ
เออ
มันก็อยู่ที่ว่าทำแบบไหนใครทำอ่ะ
อ่ะถ้าคีปแบบที่ต่างสมมติตัวถังแท้กับตัวถังย้ายของเครื่อง
อืม
standard หมดสมบูรณ์ทั้งคู่
เดิมเดิม
ก็เหมือนกันนะ
การขับขี่ต่างกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อยู่ที่คนเอามาประกอบมากกว่าปะอยู่ที่ตอนเขาตัดต่อหรือเปล่าใช่
อ่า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 
คือจริงๆมันก็แพลตฟอร์มเดียวกันกูว่าไม่ต่างอ่ะ
อ่าอ่าสำหรับตูคิดว่าไม่ต่าง
ใช่
อืม
ใช่
อ่าเอาละ ก็เกือบหมดแล้วนะ
ใช่ก็ไม่มีอะไร
ถามสุดท้ายทะเบียนกอแปดนนทบุรีกี่บาทครับไปไหนก็ไหนๆนะถามแม่งทะเบียนด้วยเลย
จริงๆจำไม่ได้อะ
สองแสนขึ้น
ได้ของแผ่นขึ้นแหละ
โหนนท์ก็แพงนะ
ทะเบียนสองแสน
ใช่
อืม
นี่เราไม่เราไม่ได้เราข้ามไปบางจุดด้วยนะครับอย่างฝาน้ำมันเครื่องให้เช่ทายเท่าไหร่
นี่คือแบบว่าหาที่ใหม่แล้วนะแม่งยังเป็นอย่างนั้นนะสภาพอ่ะดูดิ
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยนะ
อ่าให้ทายเท่าไหร่
ห้าพัน
เกิน
เท่าไหร่
เกินไหนตัวว่า
หมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเริ่มต้นเนี่ย
ใช่
เออ
คือฝาเดิมเขียนคำว่า oil
อ่า
step สองคือฝาเดิมแต่เขียนว่า oil เหมือนกันแต่มีคำว่า Mobil วันขึ้นมาด้วย
อ่า
นั่น step สอง
อ่า
step สามก็จะเป็น Ralliart ปกติ
อ่า
step สี่จะเป็นรูปเสี้ยว
อ่า
step สุดท้ายเหนือชั้นก็จะเป็นรูปเนี้ย
คืออันนี้เหนือสุดแล้ว
อ่าอันนี้เหนือสุดละ
ดูสภาพเดี๋ยวมันน่าจะกิ้งอยู่ในเชียงกงมานาน
เออ อยากรู้มาก่อนมันมันจะมีราคาไหม
แบบถลอก กูว่าสามพันอ่ะ
สามพันเออ
ใช่ไหม
ใช่
กันกองคาแคร์สองสามพัน
ใช่ ประมาณนั้น
ปั๊บแต่สามพันตอนนั้นก็ใหญ่เงินใหญ่เงินใหญ่เงินทองแม่งแปดพันเองอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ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  เออใช่
ถูกปะล่ะ
โอ้นี้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะ
นี่
โอ้
ได้
ตั้งแต่ทำมาขับกี่ครั้งละ
โห
ครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สองที่ขับมานี้ป่ะหรือรถจอดอยู่นี่
สไลด์มา ใช่
แล้วเดี๋ยวเสร็จงานการนี้ก็
มันต้องเอาไปเก็บอะน็อตอะไรยังไม่เสร็จไอ้ที่สั่งไปแบบน็อตเก็บน็อตห้องเครื่องพวกแท่นเครื่องรายละเอียดอะจุกจิกแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าสตาร์ทได้ไหม
อืม
ได้ตัดเลย
แม่
เช่สตาร์ทดิบีบกุญแจแล้วขอฟังเสียงหน่อยวะ ท่านผู้ชมไปรวมราคากันเอาเองนะ
ใช่
เสียงเดียวกับรถผมเลย
โอ้โห
มันขับอยู่บนทางด่วนน่ะ
ลองขับดิ
มึงไปจี้มันเนี่ยมึงเรียบร้อยเลยนะ
ใช่หกร้อยม้านะ
แดกกระเด้งเลยนะ
เออ
ลองขับดิ
ลองได้เหรอ
กูไม่ไปกูไม่ไปกูอยากให้มึงวิจารณ์แบบ
อ๋อ
เต็มที่ของมึงเลยกูจะได้ไปฟังแล้วไปด่าช่างอีกทีหนึ่ง
อ๋อได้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 นี่เป็นรถบานปลายเทปแรกที่เราจะไปลองขับนะ
โอเคป่ะ อ่ะลองดู
เออ
เพื่อนบอกว่าปิดแอร์ด้วยแต่ตอนซัด รถมึงเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
คลัตช์โคตรนิ่ม
นิ่มมาก คลัตช์นิ่ม
ก็ก็ก็นิ่มอ่ะนิ่มเลยอ่ะ
อืม
นิ่มเหมือนกระบะ
ใช่
อ่ากระจกข้างปรับไม่ได้
ไอ้มือไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามือดันหน่อยก็ดีดันเอาเอาขึ้นอ่ะดันหัวเออ เออขึ้นอีกอีกก๊อกนึงระวังแตกนะเออจบสวย
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เราเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ที่เราลองรถของแขกรับเชิญนะ
โอ้โห เต้นหนักว่ะ รู้สึกป่ะ เออเออเต้นหนักเต้นหนักเต้นหนัก กระจกข้าง Ralliart นะครับใครมีก็เก็บไว้ราคาขึ้นแต่ถ้ามีแล้วอย่าใส่นะครับ
ราคาขึ้น ว่าดูยากชิบหาย
มองเหี้ยไม่เห็นเลยครับ
แต่ได้เท่ได้เท่ได้เท่ เนี่ย โอ้แต่แอร์เฮ้ยแอร์เย็นว่ะ
โคตร
ไม่ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยเลยอ่ะ
ไม่มีโอ้โหช่วงล่างโดนไปสองแสนกว่านะ
โคตรแจ๋วเลยอ่ะ
เฮ้ยไมค์พี่โกดับ
เหรอ ไม่น่า
ไม่ได้แบตหมดอ่ะผมน่าจะทับผม
เอารีแอร์หน่อย
รีแอร์หน่อย เฮ้ยแอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็น นั่นแน่ให้รีแอร์พวกปิดเลยพวก โอ้โอ้ยเชี่ย
เสียงเสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
เออ เออ
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
มันมัน
ไอ้เฟิร์สมึงตาย
เออแต่เสียงไม่ค่อยดีอ่ะ
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
แต่มันถามว่าดึงไม่ดึงอ่ะแต่เสียงมันแบบ
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีพอพอพอ
นี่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  เนี่ย
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
มันมัน
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีเสียงไม่ดี ผมว่าหนึ่งคือน้ำมันอาจจะบูดว่ะ
อืม
สองก็คืออาจจะ หัวเทียนมีปัญหา
อ่าฮะ
อ่า
เอาแล้วพี่เฟิร์สบอกพ่อว่าทำ
อยู่ๆแล้วเราร้อยวันเป็นปีเราก็ไม่ได้ลองรถกันเลยนะ
แต่เรื่องความแรงก็ตัดทิ้งนะหกร้อยแรงอยู่แล้วแหละหกร้อยแรงอยู่แล้วแต่ว่าสองแสนช่วงล่าง
อืม
โช้คแสนกว่าบาท
โคตรดี
คำตอบคือแบบนี้ครับ
ไม่โคตรดีอะ
แม่ง
แม่งแบบนี่สี่คนนะ
แม่งไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ
แม่งแบบ
อ่ารถรถมีกินซ้ายนะ
เออเราต้องไปตั้ง
อ่าอาจจะแบบลมยาง ไปดูดิดูดิ
ใช่
เออเออรู้แล้ว
นิ่งมากอ่ะเราขึ้นเดี๋ยว โอ้โห
ไปไปเชียงใหม่ได้เลย
เฮ้ยมันเซ็ตช่วงล่างมาดีจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
ขี่ขี่ไปแบบต่างจังหวัดได้เลยอ่ะ
แม่งกูว่ากูว่ากูว่าดีกว่าซีเดียโรงงานเอาปะ
โอ้โห ช่วงล่างดีดีจริง
ไม่มีเด้งไม่มีแข็งไม่มี
โคตรดี
ดีจัด
โหยอมเลยว่ะช่วงล่าง
ช่วงล่างดีโหดๆเลยอ่ะ
ช่วงล่างโหดจริง
ไม่กูว่ารถรถมึงก็ดีแล้วนะเจออันนี้ไปแม่งแบบโอ้โหคนละเรื่องเลยอ่ะ
คนละเรื่อง คนละเรื่องคนละเรื่อง
ดูเด็เนี่ย
ดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วข้างหลังโคตรนิ่มอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
สบายจริง
นั่งสบายอ่ะนั่งไม่อึดอัดอ่ะ
ไอ้ไอ้ก้าแวนผมยังยังแข็งมาเลยป่ะ
แล้วก่อนยิบ โอ้อันนั้น
เออ
คนละเรื่อง
จริงๆแล้ว daily use ได้ป่ะหกร้อยม้าเนี่ยโก้
สบาย
เนาะ
ถ้าอย่างเงี้ยสบู่เลยสบายสบู่เลยอ่ะ
เออ แต่อาจจะกินน้ำมันหน่อยนึง
ผมว่านะคือมันกินน้ำมันมันกินอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเราขับอยู่ในอย่างเงี้ยตีนเบาๆหน่อยอ่ะแล้วเวคข้ามถ้าจูนเวคข้ามเยอะๆแล้ววิ่งอยู่ในแว็กตลอดอ่ะผมว่าก็ไม่หนี
อ่า อ่า
standard เท่าไหร่นะ
อ๋อ
อ่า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  ก็อาจจะสักประมาณ
แปดได้ไหม
หกโลลิตรอ่ะ
หกเลยเหรอ
เออ
หกหกเจ็ดโลลิตรขับเบาๆ
เออ
หนักๆก็นั่นอ่ะสองโลลิตร Evo เป็นรถที่ทำถังน้ำมันมันเล็กไง
อ่าฮะ
อ่าถังน้ำมันมันเล็ก
เติมเติมเต็มถังเท่าไหร่
เติมเต็มถังเท่ากับซิตี้อ่ะพันกว่าบาท
ฮะจริงเหรอ
เออเออเออแป๊บเดียวหมด Evo Momo เนี่ยเต็มถังได้ประมาณสักสองร้อย สองร้อยยี่สิบโล
โอ้โห
หมดถังละ
โคตรน้อยเลยอ่ะ
อ่าขับตีนเบาๆได้ประมาณสักสองร้อยสี่สิบ
อ่า
อ่า อ้าวท่านผู้ชมครับวันนี้ลองแล้วเสียดายรถน่าจะ
สมบูรณ์กันนี้
จอดจอดนานอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าจอดนานแล้วก็แล้วก็เอามาถ่ายทำรายการรถบานปลายรถพี่ตูนคันนี้ท่านผู้ชมบอกว่ามีตั้งหลายคันนี่ของพี่ตูนทำไมไม่เอามา
อืม
ก็จากที่บอกไปย้ายไปทีคันนี้คือคันที่มันวิ่งได้
ใช่
คันอื่นยังวิ่งไม่ได้นะครับคันอื่นยังวิ่งไม่ได้ก็ยังมีหลายคันส่วนเดิมไม่ต้องไปถามมาแล้วเดิมก็เก็บไปแล้วนะครับ
<laughs> เออ ใช่ครับ
แล้วก็ส่วน ไอ อาร์ สามสอง อยู่บ้านคริสโตเฟอร์
อืม
ก็รอทำแอร์อยู่นะครับคันนี้เสร็จแล้วจากพี่เฟิร์สนะครับก็เดี๋ยวมีอีกหลายคันและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กดดันมาอีกต่อเนื่อง
อ่า
กดดัน S Car ครับ พิมพ์ S Car พี่ก๊อฟ
<laughs>
S Car ออกหน่อยพี่ก๊อฟ
เอเอสกาย
S Car ไม่ต้องพูดก็ได้แค่มายืนเฉยๆหลังกล้องยืน
ใช่ยืน เดี๋ยวผมสองคนพูดกันเอง
อ่ะขอออกกล้องได้ไหมก็พิมพ์กันมานะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตูนด้วยไม่ใช่รถเขาไม่ดีนะแต่รถเขาจอดนานรถเขาจอดนานนะครับอาจจะต้องกลับไปเช็คอีกทีแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จตูนเขาคงให้เรามา
เออ แล้วก็ดี
test อีกที
ใช่
เพื่อให้มันจบตรงนี้ไงว่าเฮ้ยแล้วกูไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะอ่าก็เดี๋ยวลองดูนะครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรถบานปลายสวัสดีครับ
อ่า อ่า สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวะยังไม่เคยขับเลยอะไรนะ
วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้
เพราะอะไร
สะดุด
ยังสะดุดอยู่เลยเหรอ ไม่ขับเลยสไลด์มาอย่างเดียว
ติดบูท น่าจะหัวเทียน ไม่ก็คอยน้ำมันเติมจากไหนมา
มันเพิ่งเติมมาก่อนสไลด์เนี่ย
แสดงว่ามันน่าจะหัวจุดระเบิดแล้วน่าจะมีจุดระเบิดแต่บูทไม่ได้เลยช่วงล่างเอาไปเลย Five Star Picture Production เลย
แม่งสุดยอด
โชว์มึงโหดจริงทำที่ไหนมาวะ
ไฟสตาร์เลย
โอ้โหดีดีจริง
ไม่รู้อ่ะ
เชี่ยโหดจริงมึงรู้อะไรบ้างสักอย่างเลยปะ
ก็ ซี จี เหรอมั้งไอ้เฟิร์สเอาไปทำอ่ะ
โชว์โคตรดี
ดีมาก
นิ่ม
แม่งแบบเหมือนนั่งรถบ้านแบบปกติเลยอ่ะ
เออ